มีเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ยังคงเป็นปริศนารอคอยให้มนุษย์ค้นคว้าหาคำตอบอยู่อีกมากมาย ไม่ต้องคิดไกลถึงขั้นความลับในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาล เกินความสามารถที่มนุษย์ปัจจุบันจะค้นคว้าหาคำตอบได้ แม้แต่ในโลกของเราเอง ก็ยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จัก ไม่เข้าใจเหตุการณ์ลึกลับ และปรากฏการณ์ประหลาดๆที่เกิดขึ้นอีกมากมาย ปริศนาชวนให้ตะลึง พบมือถือเก่าแก่อายุกว่า แปดร้อย ปี พร้อมอักษรโบราณในออสเตรีย กลุ่มนักโบราณคดีขุดพบวัตถุประหลาดที่ดูคล้ายกับโทรศัพท์มือถือในเขตเมืองฟูสแอมซี ในซัสเบิร์กประเทศออสเตรีย โดยมีสัญลักษณ์บนปุ่มกดเป็นตัวอักษรคูนิฟอร์มหรือตัวอักษรรูปลิ่ม ซึ่งเป็นตัวอักษรที่ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมีย ในยุคหลายพันปีก่อนคริสตกาล หลังจากการตรวจสอบอายุของมันพบว่าเจ้าวัตถุประหลาดนี้น่าจะเป็นแผ่นจารึก โดยมีอายุราว แปดร้อย ปี อยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม โดยกลุ่มนักโบราณคดีชาวออสเตรียขุดพบมันในช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด แต่เพิ่งมาประกาศการค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ สัญลักษณ์ที่อยู่บนปุ่มกดต่างๆ ที่เป็นอักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรรูปลิ่ม ซึ่งเป็นอักษรที่ถูกใช้กันมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมีย ในยุคหลายพันปีก่อนคริสตกาล แต่มันเพิ่งถูกถอดรหัสออกได้ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นี้เอง ในการค้นพบวัตถุชิ้นนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลก เพราะมันถูกพบในออสเตรีย แทนที่จะเป็นอิหร่านหรือประเทศอื่นๆ ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวซูเมเรียน หรือเมโสโปเตเมีย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการค้นพบวัตถุชิ้นเดียวที่มีอักษรโคนิฟอร์ม ก็คือชามโบราณในประเทศโบลิเวีย ซึ่งก็ห่างไกลแบบคนละทวีป ส่วนซีซาเลียชิเชน นักวิจัย ยู เอฟ โอ ได้ให้ความเห็นว่า มีความเป็นไปได้ที่มนุษย์ต่างดาว ที่เป็นที่รู้จักกันในนามอนูนาคี ที่ปรากฏอยู่ตามแผ่นจารึกโบราณ เดินทางมาจากดาวนิบิรุ เป็นผู้สร้างอารยธรรมซูเมเรียน ได้พยายามสร้างเครือข่ายการสื่อสารให้กับชาวซูเมเรียน แต่พวกเขาอาจยังไม่พร้อมสำหรับเทคโนโลยีใหม่ขนาดนี้ก็เป็นได้ เพราะลักษณะของมันคล้ายกับลักษณะของมือถือโบราณ เรื่องลึกลับอีกเรื่องหนึ่ง ภาพถ่ายหุ่นยนต์ปริศนาถ่ายจากระดับความสูง สามหมื่น ฟุต ภาพถ่ายเงาปริศนาลึกลับบนท้องฟ้าของนิก โอโดร็อก เขาได้เผยแพร่ภาพถ่ายปริศนาที่เขาถ่ายได้จากท้องฟ้า ในขณะที่เดินทางโดย EasyJet จากประเทศออสเตรียไปยังเมืองคอร์กประเทศไอร์แลนด์ เขาเผยว่ามันเป็นเงาคล้ายหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ เขาจึงได้บันทึกภาพนี้มาจากระดับความสูงประมาณ สามหมื่น ฟุต เมื่อดูจากขนาดของมันจากความสูงระดับนี้ เชื่อว่ามันต้องมีขนาดใหญ่มาก จนถึงตอนนี้กลายเป็นภาพที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดภาพหนึ่งในเว็บไซต์ Reddit เพราะยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ว่ามันคือสิ่งใดกันแน่ แต่นักล่า ยู เอฟ โอ ให้ความเห็นว่ามันอาจจะเป็นโรบอทหรือหุ่นยนต์ของมนุษย์ต่างดาวที่ส่งมาเพื่อสำรวจโลก หรืออาจจะทำภารกิจอะไรบางอย่าง เรื่องลึกลับอีกเรื่องหนึ่ง ป่าไม้ลึกลับกับต้นไม้ที่บิดเบี้ยวกว่า สี่ร้อย ต้น ที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ภาพเกี่ยวกับต้นไม้ที่บิดเบี้ยวกว่า สี่ร้อย ต้น ที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ว่าทำไมมันถึงมีลักษณะที่แปลกแตกต่างจากต้นไม้ต้นอื่นๆ ในป่าเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองเวสต์โพเมอราเนียในประเทศโปแลนด์ กลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมาก